สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราวดีบุญหมื่น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูกัญญาณีบุญสุดค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการทดลองที่ชื่อว่าหมึกลอยได้ค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นปากกาไวท์บอร์ดค่ะ ปากกาไวท์บอร์ดเราจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ทุกคนจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสะอาดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นถ้วยค่ะ ลื่นๆหน่อยนะคะ ค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ก็จะใช้ปากกาไวท์บอร์ดนะคะ แล้วก็เราจะเขียน รูปหัวใจนะคะ เขียนรูปอะไรก็ได้นะคะ
กูก็หวานจากเกียร์นั่นจะออกหมดแล้วละเม็ดที่ขนาดอะ
แต่ยังพอได้
เงี้ยหว่าง
ยังนะ
ตรงนั้นเนี่ย เรื่อง
เขาเจอของเขานำดีได้ ของเขาเอาดีเท่าได้
ระบายให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ
แล้วแบบมือ
ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ หรือจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ เราจะวาดเป็นรูปหัวใจ
มันซีเมนต์เนาะแต่ หวานจากเม่นน่ะ
ต่อไป
มันแน่น
ก็
เออ
ทิ้งไว้ 20 วินะคะ นับ
แง้ม
1 ถึง 20 ค่ะ 1
ว่าเข้าวัน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 ครบ 20 แล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเทน้ำนะคะ
เขาต่อล่างๆอันนี้ ปากกา
นี่ค่ะ
นั่งนั่งเอามานะคะ
นี่นะคะ เราก็รอให้มัน ลอกนะคะ แล้วให้มันลอยนะคะ นี่ของเราก็ลอยแล้วนะคะ
ไปไหนไป
นี่นะคะ เป็นรูปหัวใจ
ที่ทุกที่ได้คำจำเลยน่ะ
ก็จะมีแตกบ้างนะคะ ถ้าอยากให้มันสวยก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ตอนแรกมันจะสวยนะคะ ด้านหลัง แต่ต่อไปมันก็จะแตกๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
ไปยา
แค่นี้หมึกของเราก็ลอยแล้วค่ะ
ซื้อ
ถ้าอยากให้หมึกลอยอีกเราก็เทน้ำเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะลอยขึ้นมาอีกนะคะ เราก็หมุนเล่นได้ค่ะ แล้วเราก็เอามือนะคะมาแปะ แล้วมันก็จะติดที่มือเราค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถลอกมันออกมาได้นะคะ นี่ หลักการก็คือ ปากกาไวท์บอร์ดมี3ส่วนประกอบด้วยกันก็คือ แอลกอฮอล์ สี แล้วก็น้ำมันค่ะ เมื่อเรานำปากกาไวท์บอร์ดไปวาดบนถ้วยหรือจาน แอลกอฮอล์ก็จะค่อยๆระเหย เหลือเพียงสีและน้ำมัน แล้วเมื่อเราเทน้ำลงไป ก็จะเห็นว่า น้ำจะไปแทรกระหว่างสีและน้ำมันค่ะ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ